เหมือนแล้วนะวิน
เออ ฮะ กูว่าแล้วไอสัตว์ดำลงไปเก็บเลยเฮียชิบหายแล้ว
ไม่เจอ
เชี่ยแล้วกูโปกู
เจอ ได้ไหม
ฮะ โอ้ยเฮียกูว่าชิบหายแล้ว
ไม่เจอครับ
คลิปวิดีโอนี้มีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคายพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่เด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีในขณะรับชม
อันนี้ก็เป็นอาหารมื้อแรกของวันนี้ กะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้า จะตีข้าวทำเหี้ยอะไร มึงแดกอะไรเนี่ย
จุ่มปี
จุ่มปี เมนูเหี้ยร้านนี้นะร้านนี้น้ำซุปอร่อยมาก
ผัดเผ็ดอะเหมือนบ้านเรา
แล้วก็ไม่บอก
<laughs> ไม่รู้ว่ามึงไง
รอบหน้ารอบหน้า
รอบหน้าไม่เลย
ไม่ต้องต้องเคยมากิน เฮ้ยอร่อยจริง
ลองนี่ดูลองอะไรเด้อ เฮ้ยลองเอาไป
ไม่ดูหิวด้วยร้านเขาทำอร่อยวะ
ถูกเกลี้ยงเลย
ชื่อร้านว่าร้านป้าแววอยู่ข้างร้านตัดผมเกรียนนิยมอำเภอสันทรายแต่มาแล้วก็มาโดนได้อร่อย หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็มาลุยกันต่อครับ โอ้ย ทางเข้าซะก่อน โอ้ยสัตว์ พวกมึงพากูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ดิฟวิบาก ไม่ใช่วิบากธรรมดา วิลำบาก อ๋อน้ำเขียวเลยดูจากเส้นทางก็ลื่นนะ ลื่นจริงๆขับกันไปเรื่อยๆ ทางมันค่อนข้างลื่นนะเนี่ย เราก็ยังจะมา โอ้
ซ้ายซ้ายเกาะซ้าย
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไป ร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยกูวะโคตรมัน กูเนี่ยมือเดียวกูก็ไปได้เว้ย ตายตาย ตายตาย เฮ้ย เฮ้ย สายลุยไม่คุยเสียเวลาแต่ตอนเนี้ยรถกูไม่ไปแล้ว หมดบอก กูยอมกูจอด ตรงนี้แหละ จอดแม่งนี้แหละ <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น โอ้ยโคนหลุดเลย บางคนหลุดเลย โอ้ยสงสัยต้องโดดลงไปล้างข้างล่าง โอ้ย นี่ไม่ต้องถาม สภาพเป็นไง มันเป็นอย่างนี้ตอนเนี้ยรองเท้าผมโคตรหนักเลย
ถ้ามึงลงข้างรอดแล้วกูตามลายมึง
ข้างไหน
เนี่ย
บ้ามันมันก็ไม่ลุยอะดิมันก็ไม่ลำบากอะดิ
นั่นนะบางคนหลุดเลย
<laughs> เอานี่มันรถลุยดูดิดูสภาพดิมาแล้ว ชาวแก๊งเราตามมาแล้ว
ผมลืมบอกว่ารถหนักห้ามมา
ไม่ทันแล้ว <laughs> บอกไม่ทันแล้ว
นี่
ไม่ไหวแล้วว่ะ รองเท้านี่
เฮ้ยพี่วินนะมาถึงไม่โดดไม่ได้
โอ้ยอย่างพี่พี่มาถึงแล้วลงแน่นอน โอ้โห โดดตรงนี้เลยเหรอ
เออนี่ไงเนี่ยเห็นยอดนี้ไหม
ดอกหญ้าพอดีนะ
เออ
มีหลักดอกหญ้า
ไปตามยอดนี้จบไม่ต้องคิดที่อะไร
ได้ได้ นะตอนนี้เราก็จะมาโดดแกรนด์แคนยอนแล้วนะครับไปยังไม่รู้จุดหมายแต่ก็มีเจ้าถิ่นพามากระโดดที่นี่เพราะอะไรพี่ถึงต้องมาโดดที่นี่เนี่ย
เพราะว่ามันรู้สึกว่าท้าทายดีครับแล้วก็แบบยังไม่มีใครเคยโดดเลยครับที่นี่
อ๋อยังไม่มีใครมีใครใครโดดเลย
ใช่ครับ
ความสูงเท่าไหร่นะ
ตรงนี้ก็ประมาณสี่ห้าเมตรได้ครับ
จะโอ้โหสูงอยู่นะเนี่ย
ความลึกน้ำก็ประมาณสามสิบเมตรครับ
จะโห
ใช่ครับ
ลึกจัดเลย
ลึกครับเพราะว่าเขาขุดดินไปทำที่ครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบลึกครับน้ำลึก
เอาวะมาไกลเพื่อมาโดดที่นี่เลยเนี่ย
ตรงๆก็โดดไปแล้วรอบนึงแต่คือถ่ายไม่ติดกล้องแบบอากาศมันร้อนเกินครับวันนั้น
อ๋อถ่ายถ่ายไม่ติด อ๋อที่ที่น้องมาโดดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วขึ้นมาคือแบบภาพเอ่อมันเปิดไม่ได้
อ๋อทีนี้แหละได้เต็มเต็มเลยพี่โดดเปล่า
โดดโดด
เฮ้ยนี่ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็โดด ใช่ครับ ครั้งแรกครับ
อ่าเป็นเพื่อนกันแล้วครั้งแรกเหมือนกัน
เอาเอาดิ
นะครับและคลิปคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของพวกเราทั้งสามคน
พูดอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> กูลงไปขี่หัวมึงแน่ซัน
เฮ้ยอย่าคว่ำกันเด้อ
<laughs> ให้กู follow มึงอ่ะงานหยาบนะกูบอกมึงอ่ะ
เอา play safe no game
มันต้องเอา
no over
กี่รอบอะไอ้มันต้องยังไงอะ
รอบเดียวพอ
ไม่ไม่ไม่
เอาละพออ่ะถ้าติดใจอ่ะเอา
ถ้าไม่ถ้าไม่เหนื่อยนะถ้าไม่เหนื่อยก็โดดเถอะ
สัตว์ถ้าติด ได้
โอ้ย
กูกู follow ข้างหลังปุ๊บมึงโดดลงไปแล้วเดี๋ยวกูโดดตามลงไป
เออ
อ่ะ
แค่นั้น
เอออันนี้ก็เป็นการคุย
เอาเรียงลำดับพี่ทัน
ใช้เวลาทำใจอยู่นะแต่ละคน
เอากี่วิกี่วิ เอากี่วิคนละกี่วิ พอพี่ซันโดดลงไปตุ้มปึ๊บปึ๊บแล้วก็โดดตุ้มตุ้มแล้วก็ออกเลยเลยตุ้มตุ้มแล้วออกออกออกไปด้านหน้าเลย
เออ บินติดสาม
ฝั่งไหน
กูคนสุดท้ายเหรอ
ใช่
อ้าวได้ก็คือ
เพราะว่าพี่จะได้จับภาพข้างล่าง
เอางี้กูวิ่งมาปุ๊บแล้วกูหยุดพอมึงโดดปุ๊บแล้วกูก็ถ่ายอีกคนนึง แล้วก็โดดพอโดดเสร็จปุ๊บกูวิ่งโดดตาม ถูกไหม โอเค โอ้ย
ไปไป
ลึกเปล่า
ไปนะ
เอามาพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเว้ย
ไปพี่ไป
ตากูแล้ว เดี๋ยวดูที่ก่อนนะ <laughs> หลบหลบ
ไปพี่
กูมองไม่เห็น
ไปเลย
เลยนะ
ดอกหญ้าน่ะ เอาธงนอนเป็นหลัก
ครั้งแรกเว้ย อีกรอบไหมอีกรอบไหม
ได้นะ
เอาอีกรอบไหม อ่ะ
งั้นเดี๋ยวมึงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูโดดลงมาอีกรอบ
อ่าได้กูรอนี่อ่ะ
แล้วมึงลองตั้งกล้องดู
กูไม่ต้องตั้งกูรอเลย
เอ้ยดูก่อน
ดูอะไร
เออเออ
เออรอเลยกูนี่ตากล้องระดับฮอลลีวูด เอาเร็วสัตว์มาตอดไข่กูแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่มันหอยโข่งนี่หว่ามาเลยมาเลย ใกล้ใกล้ใกล้ สวยสวยพี่สวยโดดไกลๆนะ อ่า มา จับภาพแล้ว ไกลๆ ไอ้ เอาเจ้าถิ่นมาเปล่า
เอาแล้ว
น้ำหมดสระแน่ไกลๆเด้อ เป็นไงบ้างครับกระโดดครั้งแรก
เหนื่อยเหนื่อย
เอ้ยไอ้รอบสองแล้วนี่
รอบสองแล้วรอบสองแล้ว
เอ้ย มันมันจะจะมายังพร้อมแล้วบอกโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีท่าด้วย ถือก่อน ถือกูจะโดด โอ้โล่ง โล่งเลย ดูใต้น้ำดิ อะไรนะ
ยินดีด้วยครับมาถึงแม่โจ้แล้ว
ขออีกทีดัง
ยินดีนะครับมาถึงแม่โจ้แล้วครับ
ๆว้าว
The best
The best
อ๋อ
ทางขึ้นนะ โอ้สุดยอด ลื่นจัด
ดินฝังดินครับ
ครับ
ปืนเลยครับ
ครับแล้วกลัวครับ แล้วกลัว
โยนมาเลย
แล้วกลัว
เอ้ย
อ่ามีที่จับนี่หว่า
สุดติง
ใครไม่โดดกูโดด
ตอนนั้นเป็นมุมนู้นครับตอนนั้นแบบพื้นที่มันยังแบบแค่อย่างนี้
อ่า
เออลงไปเช็คเลยตั้งแต่ขอบเลยไล่มาเลยว่ามีไม้ไหม
ใครลงใครใครลงไปเช็ค
ผมกับพี่ซันครับ
โอ้โห
ไปเช็คยังไงวะก็คือไล่ก็คือลงไปแล้วก็ว่ายไล่ขอบมาเลย
ว่ายเหรอ อ๋อแล้วก็ดู
คำดูให้หมดเลยว่าตรงไหนมีไม้มีอะไร
อ่า นั่นแหละ จะได้เก็บเก็บหน้ามึงตอนทำใจด้วย
ทำหน้าตาแบบมองกล้องมองกล้อง
มึงอย่ามองมึงอย่ามอง กล้องตอนมึงจะกระโดดนะมึงต้องกระโดดไปก่อนแล้วค่อยมองกล้องนะ ไม่งั้นมึงจะโฟกัสได้ไม่ไกล วิ่งไกลหน่อยก็ได้มั้ง
ตอนโดดเอาดีๆ
อุ้ยชา
เวลาลงจากน้ำ
เหมือนแล้วนะวิน
เออ
ได้
ฮะ
ครับ
ว่าแล้วไอสัตว์ดำลงไปเก็บเลยเฮียชิบหายแล้ว
อู้ ไม่เจอ
เชี่ยแล้วกูโปกู
เจอ ได้ไหม ลงมาลงมา
ฮะ
ตั้งกล้องก่อน
โอ้ยเฮียกูว่าชิบหายแล้ว
ไม่เจอครับ
เอ้ย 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 ไอ้เหี้ยกล้องกล้องหักลงไปในน้ำเลย เออ ลึกลึกลง สุดมือ ลงไปสุดมือแล้วก็ ลงไปมันเก็บได้พอดีเลย สักเยอะโอ้
รอดูภาพใต้น้ำใช่
จัดไป เฮ้ย สุดยอดไอ้เหี้ยเกือบเสียแล้วหมื่นกว่าโอ้โห
ดูดู
จับแล้วจับแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เออ
เย็ดแม่มี มีเรื่องเล่าเยอะสัตว์
สมแล้วที่เมื่อกี้ก่อนดำไหว้ขอขมาแล้วเรียบร้อย
ฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้น
ฝั่งไหนอะ
ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนู้น
เอาขึ้นผิดฝั่งเลยกู เออ ไอ้เหี้ยเจอเฉย ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหโคตรพีคไอ้เหี้ย พีคจัด อ่า อ่า มันเป็นไปแล้ว กูทำได้ไงวะ หาเจอเฉย
โหดได้
พี่จะได้แบบ ชิวๆวันนี้ไม่ต้องเครียด
โอ้
ไม่งั้นแม่งนั่งเครียดกันอีก
โอ้ สุดติง โอ้ย เจอเฉย เออ ฮะ เห็นแน่นอน เอ้ย ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งครับยิ่งกว่าปั่นสล็อตอีก
แต่ แต่ ดำดำลงไปปุ๊บ แตะเจอเลย ใช่ เดี๋ยวเชื่อ เพราะเมื่อกี้ก่อนก่อนผมจะดำผมไหว้ขอขมา
โอ้ใช่ใช่ใช่ถึงไหว้ขอขมา จัดไป เรียบร้อย
ร้อย จบคลิปเป็นทางการ
ไปแล้วรอบนี้ไม่มีโดดเพิ่มไม่มีโดดแล้ว
ไม่โดดแล้ว
ไม่โดดแล้ว
เดี๋ยวเว้ย
เกือบแล้ว
ไป
หน้าซีดเลยอ่ะ
โอ้
หน้าซีดเลยอ่ะ
ใช่
หน้าซีดเลยอ่ะ
เหลืองเลยเหลือง
ไอ้เหี้ยอย่าว่าแต่พี่ซันซีดเลยผมยังซีดเลยเพราะว่าแบบผิดพลาดก็คือพลาดครั้งนี้คือเป็นครั้งที่สองนะครับ
โอ้ พี่โคตรเหวอ
เออถ้าพลาดครั้งนี้คือครั้งที่สองละ
โอ้ ไปกลับ
ครับครับผมจริง
กลับวู้
ไป